ป่วยเป็นโรคผนังกั้นหัวใจรั่วตัองแต่กําเนดิดะคะคันจะหอบเหนื่อยง่ายไอเป็นเลือดค่ะแม่เป็นคนพูดขึ้นมาให้ลองเขียนหนังสือจงในหลวงคือไม่ได้คาดคิดว่าจะได้พระราชทานจากในหลวงกลับมาค่ะก็พาก,กันไปรักษาที่โรงพยาบาลพยาไทยสองไปถึงร่างกายหนูแบบยังไม่พร้อมผ่าตัดไม่ได้เป็นแรงดันในปอดสูงโอกาสล้นนี่ตำม,มาก ถ้าอย่างนั้นหนูปล่อยให้กับคนที่แบบรักษาแล้วหายเขาดีกว่าอะไรแบบนี้คคือไม่คิดว่าในหลวงเห็นความทุกข์ร้อนของประชากรไม่ว่าศาสนาไหนผู้หญิงหรือผู้ชายหรือเด็กหรือชราอัลลอฮ์วยให้อายุยืนสบาขอให้อัลลอฮ์ประทานให้ในหลวงมีอายุยืนยาวย,ยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ